เคยเล่นมาก่อนในเรื่องก็เล่นเป็นนักบำบัด แล้วก็
นี่ผู้หญิงคน
ด้วยบทเนี่ยมันสนุกมากๆ เพราะว่าในเรื่องมันจะเป็น setting แค่
อันนี้ต่ำ
ที่เดียวคือบนโต๊ะอาหารแล้วนักแสดงมี7 คนแล้วเหมือนแบบพอรู้ว่าเอ้ยคนที่เราจะต้องไปเจอเนี่ยนักแสดงที่จะต้องมาเล่นด้วยกันมีใครบ้าง ก็คือตัดสินใจรับเล่นเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเขาใช้คิวไม่เยอะ
อ๋อ
แล้วก็ถ่ายแบบเสร็จเร็วรวดเดียวจบเลยอะค่ะคือก็แบบลงมาทำงานเดือนหนึ่งแล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายให้เสร็จแล้วก็ใช่ใช่ลงมาจากภูเก็ตเนาะเอาขึ้นมาขึ้นมาทำงานก็คือประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เขาจัดคิวทุกอย่างให้เหมือนแบบเสร็จภายในเดือนเดียวก็เสร็จเพราะว่าเนื้อเรื่องมันคืออย่างที่บอกมันไม่ได้มีการย้าย setting ไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ได้ย้ายโลกบ่อย
ใช่ไม่ได้ย้าย location เลยก็คือบ้านหลังเดียวบนโต๊ะอาหารเท่านั้น แล้วก็นักแสดงทุกคนก็แบบเทคิวทุกอย่างแบบให้แบบได้ตรงกัน แล้วก็งานมันก็เลยแบบไปได้ด้วยดีแล้วก็เสร็จเร็วใช่
ที่จากการกลับมารับงานนี่มันต้องคุยกันคนในครอบครัวเลยไหมทั้งลูกด้วยทั้งสามี
ต้องคุย เพราะว่าปกติแล้วอะคือถ้าก้อยจะรับงานใช่ไหมก้อยก็จะต้องดูคิวพี่ตูนด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าก้อยขึ้นมากรุงเทพพี่ตูนต้องอยู่ภูเก็ตคือต้องมีคนใดคนหนึ่งอะอยู่ภูเก็ตใช่ต้องมีคนใดคนหนึ่งอยู่กับลูกคือเราจะพยายามแบบเหมือนแบบไม่หายไปพร้อมกันทีเดียวสองคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงโชคดีที่ช่วงที่ถ่ายเนี่ยมันเป็นช่วงที่น้องปิดเทอมพอดีค่ะ
standby
แล้วก็เป็นช่วงที่พี่ตูนแบบรับงานที่กรุงเทพที่แบบเยอะมากคือเดินทางเยอะมากก็เลยว่าโอเคถ้างั้นเราก็
ก็คือกระเตงมากรุงเทพ
ขนกันมาหมดเลยทางบ้านก็ขึ้นมาอยู่ที่กรุงเทพด้วยกัน แล้วก็ก้อยก็ทำงานอะไรเงี้ยพี่ตูนก็ทำงานใช่ก็
อย่างลูกเข้าใจไหมแม่ก็เป็นนางเอกแม่ก็เป็นดารา
ไอ้ทำงาน
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้หรอ
รู้อย่างเดียวว่าคือเป็นแม่บ้าน
ลูกยังไม่รู้ ก็รู้ว่าเป็นแม่ <laughs> รู้เป็นแม่แต่แบบเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าอาชีพของเราคืออะไร เราก็บอกเขานะว่าโอเค แม่เป็นนักแสดงนะเขาก็ยังไม่เข้าใจหรอกว่าอะไรคือนักแสดง เพราะว่ามันเหมือนเขาก็ยังไม่ได้ดูทีวีไม่ได้ดูจอเยอะใช่แต่ว่าล่าสุดอ่ะคือที่โรงเรียนน้องอ่ะมีละครเวทีใช่ไหมคะแล้วก็อยากพาเขาไปดู
ไม่เคยเห็น
แล้วก็เขาก็แบบ enjoy กับการดูละครเวทีมาก พอดูเสร็จก็จะบอกว่าเนี่ยทะเลตอนเด็กๆอ่ะตอนเด็กๆตอนที่แม่แบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยแม่ก็เล่นละครเวทีแบบเนี้ยแม่ก็แสดงแบบนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการแสดงเนี่ยแม่ก็มีวันนี้ได้เพราะว่าแม่ทำอาชีพนี้นะนี่เป็นอาชีพของแม่นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ดูเด็กๆสนใจนะ เด็กๆสนใจ
เริ่ม get ไหม
get ก็เข้าใจแล้วก็เหมือนเขาเริ่มเห็นเขาก็ขอดูใช่ไหมก็เปิดให้ดูแบบ ให้ดูผลงานของเรานิดนิดหน่อยหน่อยแล้ว
เราเลือกเรื่องอะไร
ตอนนั้นไม่ได้ให้ดูเป็นละครเพราะมันจะยาวเกินไป ให้ดูเป็นโฆษณา ให้ดูเป็นโฆษณา แล้วก็พอให้ดูเสร็จนางก็บอกว่าหนูอยากโฆษณา หนูอยากโฆษณาน้ำดื่ม หนูอยากโฆษณากาแฟ หนูอยากคืออะไรก็ตามที่แบบเหมือนเห็นพ่อแม่อินน่ะน้องน้องก็จะมาบอกว่าอยากโฆษณาอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจ
ขายของขายงานเลย
เออแล้วเขารู้ไหมว่าพ่อเป็นนักร้อง
พ่อรู้อยู่แล้ว เพราะว่าพาไปดูบ่อย พาไปดูคอนเสิร์ตบ่อย แล้วก็ เขาก็คือลูกพ่อ100%เลยอะค่ะเพราะว่าสมมติเพลงขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาจะสามารถร้องเพลงเขาจำเนื้อเพลงเก่งมาก
เข้าบ้านไปเข้าบ้าน
ใช่ ทั้งทะเลทั้งเวลาเลยก็คือแบบเหมือนเขาเห็นพ่อแล้วเขาก็ทำตามแล้วเขาก็มีความสุขกับการฟังเพลงจะขึ้นรถปุ๊บก็จะแบบอยากฟังเพลงนั้นเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยขอเพลงบัวลอยอะไรอย่างเงี้ย พ่อเปิดให้ฟัง
แล้วมีใครมาสาย
น้อง
acting เหมือนเราบ้าง
ก็ว่าเวลาได้อยู่ ตอนนี้เวลาคือเหมือนแบบกำลังแบบน่ารักตะมูตะมีให้ทำอะไรทำหมดแบบว่าไหนยิ้มสิยิ้มทำหน้าน่ารักทำยังไงนางก็จะแบบ
รับแขก
มีท่าเท้าสะเอวหน่อยนางก็จะทำ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเดินแบบโชว์อะไรอย่างเงี้ยคือนางก็จะเข้าใจว่าแบบ ว่าเป็นยังไงแล้วก็เวลาพาไปที่ที่คนเยอะๆอย่างสมมติว่าอาจจะไม่ได้ถึงกับออกงานอ่ะแต่เขาก็จะไม่กลัวแล้วพอคนเข้ามาหาเขามาเล่นกับเขาเงี้ยเขาก็จะแบบเขาก็เหมือนรับแขกอ่ะแบบก็แบบเสิร์ฟเก่งอยู่ ค่ะ
อย่างนี้ปีหน้าเราจะกลับมารับเพิ่มมากขึ้นไหมหรือว่า
ก็คิดว่านะคะคิดว่ามีโอกาสที่จะทำถ้าเกิดว่าบทมันได้แล้วก็เวลาลงตัวก็ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของจังหวะแล้วก็โอกาสแล้วก็เวลาด้วย
อย่างเราอ่ะย้ายไปอยู่ภูเก็ต ถาวรเนาะไปตั้งรกรากที่นู่นแต่ว่ามันก็มีผล ตอนที่เจอภัยพิบัติอะไรเงี้ย
กลัวน้ำท่วม
ค่ะ
เรากลัว
ไหม
ค่ะค่ะ ที่ภูเก็ตฝนตกตลอดอยู่แล้วแต่ว่าจุดที่ก็อยู่อ่ะมันไม่ได้เป็นจุดที่มันจะเกิดน้ำท่วมนะคะคือถามว่าเคยมีในอดีตไหมมันก็เคยแต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับแบบที่เราเห็นอย่างที่หาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อย่างที่ความที่โลกมันเปลี่ยนไปมันต้องมีแผนสองเพื่อเตรียมไหมว่าเราจะไปเขาใหญ่ไหมหรือว่าบ้านที่กรุงเทพเราจะ
เตรียมรับมือ
ค่ะ
ไม่ขายไหมก็ต้องคิดแผนสำรองไว้ไหม
เอาจริงๆก็นะตอนนี้เราเหมือนเราปักหลักอยู่ที่ภูเก็ตแล้วอะเนาะเราก็ เราเพิ่งสร้างบ้านด้วย <laughs> กำลังสร้างบ้านอยู่ด้วยใช่ค่ะคือณตอนนี้เราก็คงไม่ได้ โยกย้ายไปไหนก็คงเป็นที่นี่แหละแต่ว่าเราก็คงต้องหาวิธีที่แบบ save ให้กับครอบครัวให้กับบ้านมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ เราต้องศึกษาจากเหตุการณ์ในอดีตเนาะว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นกับ พื้นที่ที่เราอยู่จริงๆเราจะจัดการกับมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเข้าใจกับพื้นที่อยู่แล้ว
ใช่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 โชคดีที่แบบตรงนั้นมันอาจจะไม่ใช่เป็นแอ่งหรือเป็นอะไรที่มันจะเกิดได้ง่ายแต่ไม่มีใครรู้เนาะเพราะว่า
ว่ามันจะเมื่อ
ว่ามันจะมาหนักเนาะ
ใช่มัน ใช่มันไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอยู่แล้วค่ะแล้วก็ภูเก็ตนี่ก็คือฝนแปดแดดสี่คือฝน แบบฉ่ำๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มีทั้งวันทั้งคืน
ก็ฝนบ้างแล้วก็แดดบ้างสลับกันไปมีอยู่สองฤดู
อ่ะแล้วบ้านที่กรุงเทพอ่ะ
ขายไหม
ขายยัง
บ้านที่กรุงเทพก็คือถ้าเป็นบ้านของก้อยเองก็คือยังอยู่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่
อาจารย์ขึ้นมาแล้ว
ค่ะใช่ส่วนบ้านพี่ตูนก็ยังขายอยู่ค่ะ
แต่บ้านพี่ตูนที่จะขาย
ใช่ค่ะยังขายอยู่
ประกาศแล้ว
ยังประกาศไปแล้ว ก็ใครสนใจมีนะคะมีติดต่อมาติดต่อก็มีก็คนก็เข้ามาดูบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พูดว่ามันก็เป็นเรื่องจังหวะเหมือนกันแล้วก็ บางทีมันเราก็บอกไม่ได้ว่าด้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็มีหลายปัจจัยเนาะใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดเจอคนที่ใช่
เมื่อไหร่
แล้วบ้านใช่เหมาะสมเหมาะสมกับคนนั้นก็ว่าก็คงได้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มัน เหมือนเราก็ไม่ได้เราก็แค่รอเวลาใช่ค่ะเพราะทุกวันนี้ก็ยังมีคนอยู่ใช่เวลาพี่ตูนขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพพี่ตูนก็ยังเข้าไปพักบ้าน
แม่ขายเท่าไหร่นะบ้านหลังนี้
มูลค่าค่ะมูลค่า
บ้านหลังนี้แม่มูลค่าแม่
ตั้งมาเท่าไหร่
อุ้ยก็ไม่ทราบเลยอะค่ะ
จำไม่ได้อ๋อ
ต้องถามพี่ตูนเพราะว่า ก้อยก็ไม่แน่ใจว่าพี่ตูนตั้งไว้แต่ว่าคือบ้านนั้นน่ะเป็นบ้านที่เขารักมากมันเป็นบ้านที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของเขาแล้วมันมีเรื่องราวคือมันเป็น
ความทรงจำ
ความทรงจำของเขาแล้วก็พี่ตูนมีการต่อเติมหลายส่วนมีทำห้องอัดที่นั่นด้วยมีแบบเป็นแบบเหมือนเป็นการาจสตูดิโอแล้วก็มีแบบคือเขาต่อเติมค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเขาก็ค่อนข้างแบบรักอ่ะรักบ้านหลังนี้มากๆแต่ก็ เราก็รู้ว่าถ้าเราต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นเนี่ยถ้าเราปล่อยบ้านไว้โดยที่มันไม่มีคนอยู่เนี่ยบ้านมันก็จะโทรมไปเรื่อยๆใช่ ก็ ใครสนใจก็
มาได้
ลองติดต่อมาได้ใช่
รอเจ้าที่เรียกเนาะ
ก็มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะนึกออกไหมเหมือนแบบเราก็ไม่รู้ว่าแบบเขาอาจจะเลือก
ความสมพงษ์
เราเขาอาจจะรออยู่ก็ได้ใครที่แบบเหมาะสมที่จะมารับช่วงต่อบ้านหลังนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า มีพี่ตองเขาอยากซื้ออะค่ะเขาอยากเขา
อ๋อ
เรียนเชิญค่ะ
ราชา ใช่ค่ะ
สนใจสามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ
เออจ้า inbox ไปหาพี่ตูนได้นะ
แล้วก็เข้าไปดูได้เข้าไปดูได้
โอเค ขอบคุณพี่ก้อยค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะพี่ๆขอบคุณค่ะ
ไอเสิร์ตทุกคน